8ค่ะได้8และ9ค่ะเข้าไหม เข้า8 8ไปเลยนะคะ เดินต่อนะคะ5บวก8ได้3ค่ะ13ได้3และ4ค่ะไม่เข้านะคะหลุดไปนะคะแต่ให้สังเกตว่ารอบที่หลุดนะคะไปเข้าบนเห็นไหมคะ ไปเข้าบนนะคะเห็นไหมแต่ถือว่าหลุดไปนะตอนนี้สถิติหลุดไป2รอบแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะ5บวก3ได้8และ9ค่ะกลับมาเข้าแล้วนะคะเข้า97ค่ะ ต่อนะคะ7บวก8เท่ากับ15เลขเหลือตัวเดียวคือ5และ6ค่ะเข้า8 6ค่ะ จะได้ว่าสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะนะสถิตินะคะทั้งหมดตั้งแต่รอบที่43จนถึงรอบที่55หลุด2รอบเท่านั้นเองนะคะดูเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจึงจะพยายามหายี่กีสูตรทุนน้อยๆสูตรง่ายๆมาฝากกันนะคะยังไงก็อยากเข้ากลุ่มทักมา